เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยทุกคน คอมเมนต์ทักทายให้กำลังใจกันได้นะ ได้อะไรทานข้าวเที่ยงกันเอ่ย ใช้ช็อกโกแลต อากาศร้อนค่ะทุกคน ช่วงสายๆ อากาศร้อน ใครว่างทักทายคอมเมนต์กันได้นะ ช็อกโกแลตเข้มข้นค่ะ สวัสดีค่ะ คอมเมนต์ทักทายกันได้นะทุกคน ได้อะไรทานข้าวเที่ยงกันเอ่ย อันนี้กินขนมอยู่ค่ะทุกคน ขนมไส้ช็อกโกแลต ข้างบนก็เป็นช็อกโกแลตเหมือนกัน อากาศร้อนค่ะทุกคน ช่วงสายอากาศร้อน อากาศร้อนเราก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะทุกคน เราก็อยู่กับมันนี่แหละค่ะ จะร้อนจะหนาวจะฝน เราก็ต้องอยู่ให้ได้อะ ช็อกโกแลต แอปเปิ้ลนะทุกคน กินขนมไปแล้ว จะมากินแอปเปิ้ลต่อ ได้อะไรทานข้าวเที่ยงเอ่ย อากาศร้อนเนอะทุกคน <laughs> กินอะไรแบบว่า ส่วนมากตอนกลางวันอะ กินอะไรแซ่บๆ แซ่บๆ แล้วไม่ก็เป็นแกง แกงแบบร้อนๆ <laughs> เอาร้อนกับร้อนดับกัน แต่ถ้าให้เลือกระหว่างแกงกับของแซ่บๆ เลือกอันแซ่บๆ ทุกคน จะเป็นสายตำปลาร้ามากกว่านะทุกคน อันนี้ก็อาจจะมีบ้างค่ะทุกคน เราก็ตัดออก บางทีอาจจะขนส่งหรือว่าหล่นลงมาซ้ำอะไรอย่างเงี้ย แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล นี่ค่ะ เราก็ใส่อันนี้ของเราเหมือนเดิมค่ะทุกคน ใช้ให้คุ้ม กินขนมเราก็ใช้ให้คุ้มค่ะ ก็อาจจะมีเม็ดอยู่นะ สวัสดีค่ะทุกคน พักเที่ยงกันแล้วเนาะ แต่ละคนก็ทำงานแล้วก็พักเที่ยงกินข้าว กินข้าวเสร็จพักผ่อน หายเหนื่อยแล้วก็ทำต่อค่ะทุกคน ชีวิตต้องสู้ค่ะ สู้ไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด จนกว่าจะหมดลมหายใจค่ะ โอ้ ถ้าถามว่าเหนื่อยแล้วไม่อยากทำ ใช่ค่ะทุกคน ไม่อยากทำก็อาจจะได้ไม่นานก็ต้องมาทำเหมือนเดิมค่ะทุกคน เพราะยังต้องกินต้องใช้อะเนาะ จนกว่าจะหมดลมค่ะทุกคน ก็คือถ้าหมดลมไปแล้ว หายใจไปแล้วก็คือ ไม่รู้ว่าสบายไหม แต่ถ้าคนยังอยู่ก็ที่ไม่เห็นก็บอกว่าสบายเนาะ เขาไปสบายกันแล้ว แต่ไม่รู้ว่าเขาสบายกันไหม อันนี้ก็เป็นมะม่วงค่ะทุกคน อันนี้มะม่วงเขียวเสวย ลูกนึงนี่ก็กินไม่หมดอยู่แล้วแหละ ก็จะกินสองอย่างผสมกัน มะม่วงเขียวเสวยมันเหมือนเป็นเส้นๆอยู่นะทุกคน ใกล้ๆตรงแกนหรือไม่ก็ตรงเนื้อจะเป็นเส้นๆอยู่ นี่ค่ะทุกคน อันนี้ก็ลูกหนึ่ง แต่อันนี้ยังไม่สุก ยังไม่สุกมากนะ น่าจะแบบว่ากำลังมันๆนะทุกคน แล้วเราจะมาปอก สุกเกินไปก็ กินแบบพอดีมันๆนะทุกคน กิน เขาเรียกว่าอะไรนะ แอปเปิลกับ mango mango ที่แปลว่ามะม่วงค่ะทุกคน แอปเปิลก็คือ iPhone นะ ไม่ใช่ คือแอปเปิล อันนี้ก็เข้าตู้เย็นนะทุกคน เพิ่งเอามา เพิ่งเอาออกมา เอาออกมาปอก แบบว่า กินเย็นๆน่ะ ก็อร่อยดี สูงพอไหมทุกคน บางครั้งอ่ะทุกคน เราวางกล้องเนาะ สมมติว่าเราตั้งอยู่แล้ว แต่บางทีมันไม่เห็นนะทุกคน ก็คือต้องหาอะไรเพิ่มขึ้นมา มันถึงจะเห็นได้เนาะ บางทีเราวางจานวางอะไรแบบเนี้ย ต่ำๆ บางทีกล้องมันไม่เห็น กล้องมันไม่ถึงก็ว่างั้นก็ได้ ต้องตั้งให้สูงถึงจะเห็น หรือว่าอยากให้เห็นชัด อยากให้เห็นชัดนั่นเองทุกคน แต่มันก็เห็นแหละ แต่บางทีมันเห็นไม่ชัด มันเห็นไม่ชัดก็จะทำให้แบบว่าเพื่อนๆว่า เออ เขาทำอะไร เขาทำอะไร เขากินอะไร มองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าจะให้ทำแบบว่า อะไรนะ กินเร็วกินเยอะ อันนี้ก็คือสู้ไม่ได้นะทุกคน แล้วแต่ความสามารถเฉพาะตัวนะ เขาทำได้ก็ถือว่าสุดยอดค่ะทุกคน แต่ว่าเราทำไม่ได้เราก็เอาตามที่เรา ถนัดนี่แหละค่ะทุกคน เขากินแบบว่ากินหมดเร็ว กินเยอะ แต่เรากินช้า แต่เรากินหมดนะ ถึงกินไม่เร็ว แต่เรากินหมดนะ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน ความสามารถแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ ขนาดแอปเปิลครึ่งลูก เรากินขนมไปบ้างแล้วนะทุกคน แล้วมากินแอปเปิลครึ่งลูก นี่ก็ยังจะอิ่มแล้ว ถ้าไปกินแบบว่าเยอะๆ โอ้โห สู้ไม่ได้ทุกคน อันนี้เราซื้อมาวันอาทิตย์นะทุกคน 3 ลูก 25 บาท ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ส่วนมากเขาขายเป็นโลเนาะ แต่ว่าอันนี้มันอาจจะมีรอยช้ำมีอะไรบ้าง เขาก็เลยเอามาแยกขายเป็นถุงนะ บางทีถ้าไม่ใช่หน้า ฤดูมันก็อาจจะแพงนิดนึง ถ้าแบบว่าตรงฤดูที่แบบว่าออกมาเยอะๆเนี่ย ราคาก็จะสูงหน่อย อาจจะเป็นช่วงท้ายๆ หรือว่า ช่วงเริ่มต้นไหน ก็จะแพงหน่อย ถ้ามาแบบกลางแบบว่ามันเยอะ เขาก็ต้อง ราคาก็จะลดลง เนี่ยทุกคน พอดี พอดีเคี้ยวแบบว่ามันนะ ไม่สุกจนเกินไป ปอกแล้วก็ต้องเก็บให้เรียบร้อย อันนี้ก็คือ <laughs> เราเอาอันนี้ใส่ถุงนะทุกคน จะได้แบบว่าไม่ต้องเก็บหลายที แบบว่า มาถ่ายให้เพื่อนๆดูปอกแล้วแบบว่า ไม่รู้เปลือกไปทางไหนทางไหนบ้าง ต้องมานั่งเก็บ เอาแบบว่าเอาให้เสร็จทีเดียวไปเลย มีถุงเก็บอย่างดี มันไม่น่าจะเปรี้ยวอะ ถ้าแบบว่าเปรี้ยวๆนะทุกคน เรามีมะม่วงน้ำปลาหวานนะ ไม่ใช่เรามีน้ำปลาหวาน ไม่ใช่มีมะม่วงน้ำปลาหวาน นี่ทุกคน อันนี้ก็ยังเหลืองอยู่นะ เดี๋ยวลองชิม เปรี้ยวนะทุกคน นึกว่าจะไม่เปรี้ยวนะ ถ้าเปรี้ยวก็ได้โอกาส ได้โอกาสในการที่เราจะกินมะม่วงน้ำปลาหวาน นี่ทุกคน เราซื้อมาแบบสำเร็จเลยนะ แต่ที่จริงคือเขาทำมาเข้มข้นมากเลยค่ะทุกคน เราก็ไปเติมน้ำปลาเติมพริก หรือว่าเติมน้ำปลาร้าใส่ตะไคร้ซอยได้ค่ะทุกคน ถ้าใครที่แบบว่าชอบเข้มข้นเลย ก็คือนี่แหละค่ะทุกคน ไม่ต้องปรุงเลยก็คือเอาจากนี้เลย ส่วนมาก อะไรนะ น้ำปลาหวานเราจะใส่อะไรนะ ข้าวคั่วค่ะทุกคน ข้าวคั่วลงไปด้วย มะม่วงยังไม่นั่นเลย มันน่าจะอ่อนนะทุกคน คิดว่าน่าจะเป็นลูกอ่อนมันก็เลยเปรี้ยว เพราะว่าสองลูกที่ปอกไปก่อนหน้านี้ก็คือ กินแบบสุกได้เลย นี่ค่ะทุกคนเข้มข้นมาก แต่ว่าอาจจะไม่เผ็ดมาก เดี๋ยวเราจะใส่อันนี้รอ นี่ทุกคนเข้มข้นมาก ก็คือเวลาเรา นั่นเราก็ไปเติมน้ำปลาเติมปลาร้าเติมอะไรเพิ่ม มันก็จะแซ่บไปอีกค่ะทุกคน อันนี้ก็คือไม่เผ็ดมาก เพราะว่าเขาทำส่วนมากเขาทำไม่เผ็ด เปรี้ยว ตรงหัวนะ เหลืองอยู่แต่ทางท้ายยังอ่อนอยู่ มีกุ้งแห้งด้วยค่ะทุกคน อันที่เปรี้ยวคืออันนี้ เอาไปปรุงแล้วใส่ถั่วลิสงคั่วลงไปอะทุกคน แซ่บ ใส่ถั่วลิสงหรือว่าใส่ข้าวคั่วลงไป คือไม่ต้องเติมน้ำตาลเพิ่ม เพราะว่าหวานอยู่แล้ว ไม่ได้กินเล่นๆ นะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ ที่ส่งหัวใจให้เนาะ Thank you อ๋อ สวัสดีค่ะ Hello พี่เขารู้สึกว่าจะเป็นภาษาอะไรนะ เรามีเพื่อนต่างประเทศด้วยนะทุกคน Hi โอ้ อ๋อ ขอบคุณ โอเค บายบาย มาครบ มาครบทุกกระดิ่งเลย Thank you Thank you very much Mango Mango ที่แปลว่ามะม่วง กับน้ำปลาหวาน Thank you so much. ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาคอมเมนต์เนาะ มาคอมเมนต์ให้กำลังใจ แซ่บๆ ค่ะ เรามีเพื่อนหลายประเทศนะทุกคน มีทั้งเวียดนาม อินเดียก็มีนะ เราไม่รู้ภาษาเขาหรอก แต่ว่า เวลาเราไปดูคลิปเพื่อนนะ เราก็ดูตามคลิปค่ะทุกคน คลิปน่ารัก หรือว่าคลิปสนุก เราก็กดเยี่ยมให้ หรือว่ากดหัวใจให้ เพื่อนเขาก็รู้แล้วค่ะทุกคนว่าเราไปให้กำลังใจเนาะ ไม่จำเป็นต้องแบบว่า เราไม่รู้จักภาษา เราไม่อ่านภาษาเขาไม่ได้ ติดตามไปหรือว่าอะไรไปก็เท่านั้น อ๋อ เวียดนามเหรอคะ Thank you. เอาเป็นว่าคุยกันรู้เรื่องก็พอทุกคน คุยกันรู้เรื่อง รู้แบบว่า ใช้แบบว่า ต่อให้ไม่รู้ภาษาก็ใช้ภาษามือก็ได้ค่ะทุกคน ประมาณนั้น ส่วนเราก็แทนด้วยสติกเกอร์ทุกคน แทนด้วยสติกเกอร์แทนคำพูด เพื่อนเขาก็รู้แล้วเนาะ ที่เราไม่ได้เอาไปปรุงเพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจว่าเราจะมากินมะม่วงน้ำปลาหวานค่ะทุกคน แบบว่าฉุกเฉิน กินแบบฉุกเฉิน ปอกออกมาแล้วมันเหมือนอ่อน มะม่วงอ่อน แล้วมันทำให้เปรี้ยว มันก็เลยไม่สามารถกินแบบมันๆ ได้ อันนี้เป็นพริกนะทุกคน อันนี้คือเหมาะกับคนที่ไม่กินเผ็ด อันสุดท้ายเลย เข็ดฟันเหมือนกันนะทุกคน จะบอกว่าเปรี้ยวไหมก็เข็ดฟันอยู่ ทิ้งไว้ก็ อันนี้เป็นช็อกโกแลตค่ะทุกคน หวานเปรี้ยว เป็นยังไงบ้างทุกคน ช่วงนี้ยอดวิวยอดผู้ติดตามปังกันไหมเอ่ยทุกคน คอมเมนต์ทักทายกันได้นะ อันนี้มะละกอทุกคน ลูก 35 บาท อันนี้ก็ต้องปอกแล้วเหมือนกัน ลูกใหญ่มาก สุกแล้ว เนี่ยทุกคน น่าจะเกือบโล หรือไม่ก็เป็นโลเลยนะ โอเคค่ะทุกคน วันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่มาดูไลฟ์สดเนาะ แล้วก็ดูย้อนหลังให้นะทุกคน ขอบคุณมากๆค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย